หนึ่งวิธีที่จะดึงพลังงานขั้นสุดให้กับตัวเอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมครูก๊อฟนะครับ ปัจจุบันนะครับ ผมก็รับราชการครูอยู่ที่จังหวัดพังงา และก็เป็นโค้ชนะครับในการสอนทำการตลาดออนไลน์ วันนี้นะครับหลายๆคนที่ชอบมาปรึกษาผมนะครับว่าท้อแท้เหนื่อย สิ้นหวัง หรือพลังงานต่ำเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรดีครับ ผมได้เคยไลฟ์สดแบ่งปันเอาไว้นะครับ ว่าวิธีการปลุกพลังตัวเองครับ ปลุกยักษ์ในตัวเนี่ยมันมีหลายวิธีด้วยกัน ตั้งแต่วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือการที่เราเปลี่ยนอิริยาบถในร่างกาย เวลาเรารู้สึกเครียด เวลาเรารู้สึกท้อ หรือเรารู้สึกว่าพลังงานเราต่ำนะครับ ให้เราเปลี่ยนอิริยาบถของร่างกาย ลุกขึ้นมาเต้น ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เปิดเพลงมันๆ ในขณะที่คุณกำลังเต้นนะครับ คุณไม่สามารถที่จะคิดลบได้แน่นอน ข้อที่สองนะครับคือการที่เรานึกถึงเป้าหมายของตัวเอง หลายๆคนนะครับ เมื่อนึกถึงเป้าหมายของตัวเอง ก็จะมีพลังขึ้นมาทันที เช่นวันนี้นะครับ หลายๆคนมีภาระหนี้สิน เมื่อนึกถึงหนี้ก้อนนี้ เราจะมีพลังในการลุกขึ้นมาจากที่นอนแน่นอน หรือหลายคนนึกถึงลูก นึกถึงพ่อแม่ นึกถึงเป้าหมายที่เราต้องการมันจริงๆ ก็จะทำให้เรามีพลังขึ้นมา ข้อที่สามนะครับก็คือการที่เราพาตัวเองไปอยู่ในแหล่งพลังงานสูงๆครับ พาตัวเองนะครับไปอยู่ในกลุ่มคนที่คิดบวก กลุ่มคนที่มีพลังงานสูงๆ หรือนะครับกลุ่มสังคมที่เขานะครับผลักดันให้เราเนี่ยมีพลังงานที่มากขึ้น ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยชาร์จแบตเติมพลังและพลังงานสูงอยู่ตลอดเวลา ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ คือการศรัทธาในตัวเอง คือเป็นการปลุกพลังขั้นสุดให้กับตัวเองครับ การศรัทธาในตัวเองคือการเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเราคือคนหนึ่งที่ทำได้ เราคือคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ เราคือคนหนึ่งที่มีความมั่นใจในตัวเอง เราคือคนหนึ่งที่ทำอะไรก็สำเร็จไปหมด เราเป็นคนหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คือคนที่จะลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จ และปลุกพลังให้กับตัวเอง การที่เราจะ self talk และคุยกับตัวเองบ่อยๆ ว่าเราทำได้ เราคือคนที่ทำได้ทำได้ และเราเป็นคนที่มั่นใจ และเมื่อเราคุยกับตัวเองแบบนี้ครับ เราก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับลองเอาเทคนิควิธีนี้ไปใช้กันดู เพราะวันนี้นะครับถ้าเราต้องการความสำเร็จที่มากขึ้น ต้องการเงินที่มันมากขึ้น เงินมันจะมีพลังงาน เราต้องใช้พลังงานสูง ดึงดูดความสำเร็จที่มันมากขึ้นตามมาเช่นกันครับ วันนี้ครับอยากได้ข้อคิดดีๆครับ สามารถไปกดถูกใจเพจกันได้ครับ ที่เพจสอนออนไลน์ by ครูก๊อฟและ YouTube ครูก๊อฟพงษ์เทพนะครับ วันนี้ผมครูก๊อฟลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ